อ๋อค่ะแล้วประชาชนทั่วไปเข้าไปเรียนได้ไหมคะอาจารย์
อือฮึ
ประชาชนเข้าไปเรียนรู้ได้ไปรักษาได้แต่เรื่องของการเรียนเป็นหน่วยราชการจะส่งไปเรียน
ครับ
อ๋อ
อ๋อ อืม
มีอีกสายหนึ่งเข้ามาค่ะคุณเอ็กซ์ค่ะ
นะครับ ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
ฮัลโหลครับ
ขอดังนิดนึงครับ
อ่ะเดี๋ยวรอสาย
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยว
ครับผม
เสียงยังไม่เข้ามาค่ะ
<laughs> อ่ะอย่าใจร้อนนะครับคุณผู้ชมครับ029600579นะฮะโทรเข้ามาสอบถามอาจารย์ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดตรงไหนอะไรยังไงแต่วันนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของข้อนะพี่ขวัญนะใครบอกโอ๊ยปวดข้อมือปวด
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์บอกท่ากายบริหารให้กับคุณผู้ชมนะครับมาแล้วสวัสดีครับ
ใช่นะคะมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อ่าค่ะคุณอะไรคะ
ครับ
คุณประเสริฐธนภาคครับ
ค่ะคุณประเสริฐคะไม่ค่ะ
ครับคุณประเสริฐจ้ามีปัญหาตรงไหนครับ
นิ้วมือทั้งห้านิ้วเลย
ฮะมันเป็นยังไงครับ
มันชาแล้วก็มันปวดด้วย
อ๋อมันชาแล้วมันปวด
ครับ ชาหลังมือหรือในมือ
ปวดทั้งนิ้วเลยทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเนี่ย
โอ้ทั้งเท้าทั้งนิ้วเลย
ครับ
อืม
ฮะ
ทั้งถึงจากข้อมือไปใช่ไหม
ครับครับ
แล้วตรงคอตรงก้มที่ตึงไหม
ตึงครับ
อ๋อ
เงยที่ตึงไหม
ตึง
ครับอันนี้มาจากคอครับ ระหว่าง cervical ต่อ thoracic เนี่ยมันจะหล่อเลี้ยงเรื่องของมาปลายประสาทก็คือเรื่องของข้อมือ
อืม
ครับ
นะครับเป็นทั้งหลังมือเป็นทั้งในมือ
อืม
อือฮึ
ตัวนี้เมื่อคอมันแข็งมันก็ทำให้เลือดมาเลี้ยงสู่ปลายประสาทไม่พอ
ครับ
อ
มันจะปวดื
ม
ครับผม
นะ
อ๋อ
ปวดบวมแดงร้อนหรือปวดธรรมดาแล้วแต่
ฮะ
ปวดธรรมดาปวดชา
อากาศที่เปลี่ยน
ปวดชา
ตึก
ถ้าปวดชาก็เยื่อมันแห้งแล้วที่คอเนี่ยก้มเงยไม่สะดวก
ปวดชา
อื
ครับ
ครับ
ม
มีท่าบริหารให้ไหมฮะ
ครับ
ถ้าบริหารมีครับ
ครับผม
นะถ้าบริหารก็คือเรานั่งเนี่ยเราเกาะข้างๆตัวเนี่ยนะครับแล้วดึงแบบท่าหิ้วน้ำ ให้ได้อึดใจหนึ่งแล้วปล่อย
อืม
ห่างออกมาหนึ่งฝ่ามือ
อ๋อ
ดึงให้ได้อึดใจแล้วปล่อย
อือฮึอือฮึ
ครั้งที่3ก็หนึ่งฝ่ามือดึงให้ได้อึดใจในท่างอข้อศอกนะ
ครับ
ครับ
แล้วปล่อย
อือฮึ
อันนี้เลือดหมุนเวียนไปตามข้อ
ครับ
ท่าที่2ก็คือไว้แนบลำตัวกดลงไปให้เลือดหมุนเวียนกลับ
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
ห่างออกมาอีกหนึ่งฝ่ามือก็กดลงไปทั้งหมด3ครั้งเหมือนกัน
อะฮะ
ทำอย่างนี้เช้าเย็น
ครับ
แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นเพราะต้องการให้เซลล์มันเกิดการคืนตัว
ครับ
ครับ
ห้ามสลัดนะ การสลัดทำให้อักเสบซ้ำซ้อน
อ๋
มันจะเป็นโรคใหม่
อืม
อ
ครับ
อะฮะหรือบางคนเนี่ยเห็นชาแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะไปนวดแล้วมันผิดที่มันจะยิ่งเป็น
อืม อืม
อ๋อ
ไหมครับอาจารย์
การนวดมันมีดาบสองคมครับนวดแล้วสบายกับนวดแล้วสบายน้อยครับ
อื
<laughs> ครับผม
มค่ะก็ใช้วิธีการออกกำลังกายแบบที่อาจารย์ได้บอกนะคะคุณประเสริฐค่ะ
อาเดี๋ยวอาจารย์สอนนะครับ
คุณประ
ขอบคุณนะครับ
มีสองท่าเหรอฮะ
จ๋า มีสองท่าเหรอฮะอาจารย์
มีสองท่าครับ
สองท่าทำเลยฮะทุกวันเช้าเย็นนะครับ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอออ๋อแสดงว่าพอคนที่มาหาอาจารย์
ครับ
ต้องถามก่อนอาจารย์จะต้องถามก่อนว่าเป็นอย่างนี้นี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้ไหมมันจะได้มันจะเขาเรียก
อืม
หนึ่งถามก่อนสองไม่ต้องถามเขามาถึงบอกอาการเราก็รู้ละ
ว่าอะไรครับ ครับ อือหือ
อืม
อย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
พี่เขาอาจจะนึกว่าเป็นที่
ใช่เนอะเป็นที่นิ้วมือเป็นที่
เพราะเป็นที่มือ
เหมือนกันฝนตกอ่ะน้ำมันตก
มือ
ครับ
ตรงนี้แต่ไปหยดอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่ไงมันคือมัน อาจารย์กำลังจะบอกว่ามันถึงกันหมดเลย
ค่ะแล้วมัน
ใช่ครับ
ทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ต้องแก้ที่ต้นเหตุเนอะ
ต้องแก้ที่
ครับผม
ต้อง
ต้นเหตุถ้าแก้ปลายเหตุไปประคบไปทาอะไรต่างๆมันก็
ค่ะ ก็ไม่
ไม่
ชั่วคราว
ค่ะ
หาย
ครับหายเหมือน
อืม
อืม
กันแต่หายน้อย
ค่ะ
หายน้อยนะครับอ่ะใครที่มีคำถามแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับโทรเข้ามาได้
อืม
029600579 นะครับหรือว่าจะส่ง SMS เข้ามาก็ได้นะครับแหม
มีอีกสายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะคุณอะไร
คุณอะไรครับ
ผมวิชิตครับ
คุณพิชิตค่ะ
คุณพี่มีปัญหาเรื่องอะไรครับวันนี้
ครับ คือผมมีหลายอาการนะครับ อาการแรกคือผมปวด ต้นคอข้างขวาครับ
อือ
ครับ
ผม
หือ
อย่างดูโทรทัศน์สักพักหนึ่งผมก็จะปวดอย่างนี้ครับ
น่าจะตรงไหล่ไหมครับ
ครับ
ตรงไหล่ใช่ไหมฮะ
ตรงต้นคอเลยครับ
เอา
ต้นคอ
ต้นคอ
เอาละครับ
คอเลยครับคอเลยครับครับ
คอเลยอันนี้เขาเรียกเมื่อกี้มันเรื่องของคอ
ครับ
อันนี้เรื่องของโค้งคอ โบราณเรียกกำด้นต้นคอก็คือมันจะปวดเพราะหันเนี่ยมันจะ มีตึงมีแข็งกับมีก๊อบก๊อบอันนี้ก็เรื่องเยื่อแห้ง
ครับครับ
การหันก๊อบแก๊บเนี่ยเยื่อมันแห้ง
อืม ครับ
อืมคือหันแล้ว
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ดังเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
วิธีต้
ใช่ครับใช่ครับ
นคอตัวนี้
ครับผม
วิธีง่ายที่สุดก็คือเราจะใช้น้ำร้อน
อือหือ
โดยเอาน้ำร้อนมากำมังหนึ่งเอาผ้าแบบผ้าเช็ดหน้าสี่เหลี่ยม ชุบน้ำประปาธรรมดาน้ำเย็นแล้วมาจุ่มไปเศษ1/4ของผ้าแล้วบีบเข้าหากันแล้วประคบที่ต้นคอ
ครับ อือหือ
พอมันเย็นก็ลงไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
นะครับครึ่งผืนแล้วบีบเข้าหากันประคบต้นคอ จนเสร็จ3/4จนทั้งผืนทั้งหมดประคบที่คอทำเช้าทำเย็นทำไปเรื่อยๆ ความชุ่มมันของข้อต่างๆเนี่ยที่ก๊อบแก๊บมันจะค่อยๆดีขึ้น
ครับ
แล้วจะหายแต่ใช้เวลาหน่อยแต่
อืม
อือหือ
ถ้านวดมันก็เร็วครับ
อ่า
อืมค่ะ
นะครับอาการแรกอาการที่สองนะครับ
อาจารย์ อาการที่สองคือผมปวดตรงเอวทางด้านซ้ายอะครับ
ครับ
เอวด้านซ้าย
แล้ วจะปวดไอ้ตรงที่ สะโพกขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อะครับ
ถ้าปวดอย่างนั้นนะครับตอนนี้ลองยืนเขย่งดูครั้งเมื่อกี้ที่บอกขาข้างเดียวลองเขย่งดูได้เลยสัก3 ครั้ง5 ครั้งและอาการจะเปลี่ยนครับ
ครับ
ข้างขวาหรือข้างซ้ายครับ
ข้างซ้ายครับอาจารย์
ข้างซ้าย
อ้าวตอนนี้ยืนเกาะเลยเขย่งเลยแล้วเดี๋ยวดีขึ้น
เยอะ ครับ ทำแล้วครับ
อืม
ครับ
อ่า
เขย่งขึ้นไป
แล้ว
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องถามอะไรเขย่งขึ้นไปได้อึดใจแล้วปล่อยลงแล้วพูดได้อ่ะ
ครับผม ครับผม
อ่า
ทำไปด้วยพูดไปด้วย
ครับผม
ครับ อา
เป็นไงบ้างคะ
อย่างเดียวสัก
ครับดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครู่หนึ่ง
ดีดีดีครับ
อา
กี่ครั้งแล้วครับ
เออ3 ครั้งแล้วครับ
3 ครั้ง
ขออีก 2ครั้งครับ
ครับผม
อืม นะ
อ้าวลองเดินดูเบาไหมครับ
ครับผม
อา
ครับ
อืม
อาจารย์และอีกปัญหาหนึ่งคือผมเหงื่อออกซีกเดียวอะครับร่างกายผมอะครับแต่ไม่ได้เป็นตลอดนะครับ
เหงื่อออกซีกเดียว
เหงื่อออกซีกเดียวมาจากเรื่องของภายในเรื่องของหัวใจเรื่องของอายตนะธาตุที่มันไม่สมดุล
บะ
ครับ
ทำให้เป็นอยู่ข้างหนึ่งแล้วเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ด้วย
อือฮึ
ครับผม
นะ ถ้าอายตนะธาตุตรงนั้นมันสมดุลมันก็จะหาย
ครับ
คือการบริหารร่างกายช่วยให้หายได้
ค่ะ
อืม
ส่วนขาที่ไม่ที่เจ็บขาซ้ายเนี่ยทำทุกวันแล้วหายนะครับแต่อย่าสลัดนะครับ
อย่าสลัดขานะ
สลัดแล้วมันอักเสบครับ
นะครับโอเคนะครับขอบคุณนะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับผม
ครับโชคดี
อาจารย์
ครับครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ขอให้ทั้ง3ท่านนะคะหายไวๆนะคะ
โอ้ ใช่ๆพี่ขวัญไม่น่าเชื่อนะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นอาจารย์เหมือนแม่ค่ะทำแบบนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อ
คือเป็นอะไรอะคะอาจารย์วิธีการอะไรคะ
อันนี้เป็นมันเหมือนกับแสงอาทิตย์ออกมาเราเอากระจก ไปลองแสงอาทิตย์แล้วส่งไปมันจิตไม่ฉีดได้
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของพลังธรรมชาติ
อื
อ๋อ
ม เป็นเหมือนกับพลังความร้อนอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
ครับ
ใช่เพราะว่าก่อนเข้ารายการอาจารย์ก็กดจุดให้ขวัญเหมือนกันนะคะพอกดจุดให้เลือดไหลเวียนแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เอาพลังเนี่ยแหละค่ะพลังความร้อนเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อือฮึ
ให้แล้วรู้สึกเลยว่ามันอุ่นๆแล้วก็รู้สึกแบบเบาสบายอะค่ะ
อืม เออ
แต่อาจารย์บอกว่าต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ครับ
ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติ
นะคะ ค่ะ
ทางพุทธทางใจที่ทั้งหมดเรื่องของโพสิทีฟจะช่วยได้
อือฮึ ครับ
อ๋อ
อ๋อเห็นไหมคุณผู้ชมที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรไปปรึกษาอาจารย์ได้นะ
อืม ค่ะ
ได้ครับเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ครับ
ครับผม
ค่ะ
นะ
อาจารย์บอกได้เลยค่ะ
ครับ
081 431 9892
อา
081 431 9892 หรือโทรมาถามทางรายการได้ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังพอมีเวลาเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะเดี๋ยวขออีกสักสายก็ได้ว่าคุณปวดหรือว่าเป็นอะไรตรงไหนเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำท่ากายบริหารได้เราจะได้แบบว่าเฮ้ยทำอย่างเมื่อกี้เนี่ยสักครู่ทำไปนะพี่ขวัญนะก็รู้สึกว่าเบาอย่างที่พอเมื่อกี้อาจารย์นวดให้เนี่ยมัน
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นเนาะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเบาเราจะรู้สึกได้
อืมค่ะ
ทีนี้ถามนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับถ้าเกิดว่าปวดข้อปวดอะไรเนี่ยไป บำบัดกับอาจารย์
อืม
ต้องทำบ่อยไหมครับหรือว่ายังไงเอ่ย
มาปกติรักษา1ครั้ง3ครั้ง5ครั้งจะรู้ผลครับ
อื
ครับ
ม
แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นร่างกายมันผลิตขึ้นมาช่วยตัวเองครับ
ต้อง
อ๋อก็คืออาจารย์กระตุ้นให้แล้ว
อ๋อ
ครับ
นะคะร่างกายเขาก็ผลิตของเขาเองแล้ว
เหมือนกับเราไปหาหมอหมอให้
ค่ะ
ครับ
ยาหวัด
ค่ะ
กินแล้วก็หายหวัด
ค่ะ
แต่โอกาสหวัดเป็นใหม่ได้มันก็มีโอกาส
อืม
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างแบบที่มันเป็นเหมือนกับกล้ามเนื้ออักเสบเนี้ยมันเป็นสาเหตุ
อืม
ต้นๆไหมคะของการที่จะเป็นปวดข้อต่อไป
กล้ามเนื้ออักเสบนะครับเพราะร่างกายเรามีเรื่องของผิวหนังกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเส้นประสาทลงไปหลายชั้นเหลือเกิน
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
กล้ามเนื้ออักเสบเป็นชั้นหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกลมปลายปัตตคาต การเกร็งตัวของกล้ามเนื้อทำให้ระบบการไหลเวียน ของโลหิตที่มีฮอร์โมนความร้อนแคลรี่ไปช่วยเซลล์เนี่ยไม่พอ
ครับ
อืม
มันก็มีอาการ
อ
อักเสืบ
มอืม
อักเสบ
นะครับ
ค่ะ
หรือมีอาการเกร็งตัวแข็งตัว
อา
อืม
นะหรือเราไปทำให้กล้ามเนื้ออักเสบ
อืมค่ะมีสายเข้าค่ะ
ครับผม มีสายแล้วสวัสดีครับ
คือครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
คุณอะไรครับ
คำรณครับคำรณครับจากสุราษฎร์
อ๋อค่ะ
ครับมีปัญหาอะไรเอ่ยวันนี้
คือเมื่อยที่หน้าขาเมื่อยทั้งสองข้างเลยเมื่อยมาเป็น10 ปีครับ
เมื่อยที่หน้าขาตรงหน้าแข้งหรือเปล่าครับหรือข้างๆครับ
หน้าขา
ที่หน้าขาคือตั้งแต่เข่าขึ้นมาครับ
อ๋อ
เหนือ
ตั้งแต่เข่าขึ้นมาถึง
ตรงนี้ตรงนี้ ครับ
ครับอันนี้เข้าใจครับแล้วก็ โรคที่เป็นอันนี้นักมวยที่เขา เตะกันเขาเรียกเจาะยาง
อา อ๋อ
ก็คือขาต้นขาด้านนอกสองข้างตัวนี้มันเกร็งตัวแข็งตัวจากสาเหตุการอักเสบอะไรอาจารย์ไม่รู้
ครับ อือฮึ
แต่รู้ว่าการเกร็งตัวแข็งตัวตัวนี้ทำให้หลอดเลือดไปเลี้ยงช่วงปลายเท้าไม่พอ
ครับ
อืม
พอเลี้ยงไม่พอพับมันก็จะมีอาการปวดเมื่อยตลอดเวลาโรคหนึ่ง
อือฮึ ครับ
อีกโรคหนึ่งจะเป็นตอนเช้ากับตอนเย็น
นี่
อือฮึๆ
นะครับเช้ามืดที่ก่อนจะตื่นเนี่ยเป็นก่อนหรือตอนเย็นครับ
ครับ
เป็นตอนไหนครับ
ยิ่งก่อนนอนนี่มากครับ
อ๋อ
อ๋อ
ก่อนนอนนี่จะเมื่อยมาก
ก่อนนอนนะคะอาจารย์
ครับ
มันจะปวดเลยใช่ไหม
ครับ
เมื่อย
มันจะไม่ใช่ปวดแบบปวดธรรมดานะมันปวดแล้วเมื่อยบอกไม่ถูกครั
มาก
<chuckles> อะฮะ
บ อันนี้ก็คือเรื่องของลัสิกาน้ำไขข้ออัฐมินชังเยื่อไขข้อกระดูกการหล่อเลี้ยงตัวนี้ไม่พอมันเมื่อยล้าครับ
ๆครับ ครับเดี๋ยวให้อาจารย์สอนท่าให้ต้องทำยังไงครับ
ถ้าสอนท่าให้ถ้าเบื่อดูอยู่เมื่อกี้นี่ก็จะรู้เรื่องของท่านั่งยองๆกับเขย่งอันนั้นช่วยได้
อ
อ๋อเหมือนกันเลย
คืรับและอีกท่าหนึ่งก็คือ
ม
เรื่องไม่ใช่ท่าอันนี้ก็คือน้ำร้อนประคบเช้าเย็นก็ช่วยได้
อื
อ๋อก็คือ
ครับ
ม
น้ำร้อนเอาผ้า
ผ้าชุบน้ำร้อนแบบเมื่อกี้ที่อธิบายช่วยได้ครับ
ประคบ
อืมค่ะแล้วอากาศเกี่ยวกับอุณหภูมิเกี่ยวไหมคะอาจารย์ว่าจะต้องอยู่ในห้องที่แบบไม่ต้องเย็นเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเป็นเรื่องของช่วยให้สุขสบายแต่การรักษาโรคจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอายตนะภายใน
ครับ
อืม
ก็คือภายนอกปกติแต่
ค่ะ
อือฮึ
ภายในต้องมีความสมดุล
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าสนใจไงก็ลองติดต่อสอบถามกับอาจารย์ได้นะ
ค่ะ
นะ
ครับ
เดี๋ยว
หลังไมค์ได้นะคะ
หลังใหม่ได้หรือเอาเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วก็โทรคุยกันใหม่ก็ได้
ขอบคุณ
ครับ
081 431 9892 ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะขอให้หายไวๆนะคะเดี๋ยวหรือถ้ายังไงก็ติดต่อกับอาจารย์ได้
ครับ อ๋อ มันจะรู้สึกเมื่อยเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
เออคนเราก็มีโรคแปลกๆนะพี่ขวัญจริงๆเนาะ
นะคะ ก็มี SMS เมื่อสักครู่นี้ก็ส่งเข้ามานะคะบอกว่าปวดเข่าบ่อยๆเนี่ยค่ะ
ครับ อือฮึ
ปวดเข่าบ่อยๆอย่างท่าที่บอกเมื่อกี้เนี่ยช่วยให้หายได้เลย
อ๋อค่ะท่าเมื่อกี้นะคะ
อา มาอีกหนึ่งสายแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณอะไรครับ
คุณติ๋วค่ะ
ครับคุณติ๋ววันนี้มีอาการอะไรครับ
เออ คือเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
ครับ
เราออกกำลังกายแบบ ไอ้ที่เอาต้นไอ้ตรงข้อขานะคะข
ครับ
ึ้นไปตรงต้นขาเลยค่ะแล้วทีนี้ก้มลงไปอ่ะ
ครับ
ข้างหลังเหนือข้างหลังนะคะ
ครับ
เหนือก้นกบมามันดังปื๊ดเลยค่ะแล้วนี้ปวดหลังมากเลยค่ะ
ปวดหลังมากเลยสองข้างหรือ
อ๋อ
ค่ะ
ข้างเดียวครับ
ปวดหลังข้างเนี่ยค่ะตรงกลางเลยค่ะ
อ๋อตรงกลาง
ตรงกลางเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วลองยืนขาเดียวแล้วเขย่งอย่างเมื่อกี้นี้ทำได้ไหม
ได้ค่ะ
แล้วเริ่มทำครับเดี๋ยวจะช่วยให้หายได้
คุณติ๋วทำไปด้วยเลยนะครับ
ค่ะค่ะกำลังทำอยู่ค่ะ
จ้า
ครับ
อืม
มันปวดหลังมากนะคะ
เขย่งนะ ปวดหลังนะอาจารย์
ครับ กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งค่ะ ค่ะ
5 ครั้งครับ
ห้าครั้งค่ะ ค่ะ
อืม
ค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อือหือ ค่อยๆนะครับ
ค่ะ
อึดใจหนึ่งอะเต็มอึดใจหรือเมื่อยแล้วค่อยลง
ครับ
ค่ะ
ค่ะกี่ครั้งแล้วคะ
ห้าแล้วค่ะ
ห้า
ถ้า
ห้า
แล้ว
แล้วลองเดินดูใหม่ที่กลับเบาไหมครับ
แล้ว
อ๋อดีค่ะ
อ่า
แล้ว
ดีขึ้นค่ะ
ถ้าก็ดีก็คือทำอย่างเงี้ย นะเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็หายครับ
นะครับแล้วก็เวลาออกกำลังกายคงต้องนิดนึงอ่ะเมื่อกี้กู
ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรอันนั้นเป็นจังหวะครับ
ไม่ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ที่เขาเป็นเพราะผิดจังหวะ
อ๋อทำผิด
อืม
แล้ว
อ๋อเหรอ
จังหวะ
ถ้าจะให้หายเร็วช่วยประคบน้ำร้อนด้วยนะครับ ต้มน้ำร้อนเป็นกำมังเลยนั่งประคบเลยเดี๋ยวก็หาย
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะขอให้หาย
ครับ
ค่ะ
ไวๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมที่สนใจนะฮะเบอร์อาจารย์อยู่ด้านล่างแล้วนะครับคุณผู้ชมครับโทรเข้ามาได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องหลังจบรายการก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
หลังจบรายการก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้อาจารย์จะได้บอกให้นะ
ใช่ค่ะ
คือ
ฮะวิธี